กำลังเป็นหัวกระสุนเลยครับ อามางัดกันครับ โอ้ขายาวอยู่นะครับ อุ้ยหัวหลุดเลย งัดตรงเยอะๆตรงนี้ก่อนเลยครับ ดอกกำลังสวยๆเลยครับ ทางนี้ด้วยครับ สามดอกสวยๆเลยครับตรงนี้ ตรงนี้อีกสามดอกครับ กระเด็นกระดอนนะครับ โอ้ตรงนี้ดอกใหญ่ๆเลยครับ โพนนี้ด้านหนึ่งผัดกะเพราอยู่ครับ กำลังพอดีผัดกะเพราเลยครับกำลังดอกหัวกระสุนเลยครับ ครับก็กราบสวัสดีนุแมะแซมซายแม่อมองโอนมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เดี๋ยวช่วงเย็นๆก็จะมีข่าวดีกันครับวันนี้ แต่ตอนนี้ก็มาตามล่าเห็ดปลวกครับ ก็คงจะตามล่าทั้งเดือนครับเดือนนี้ ก็ยังไม่ได้เห็ดปลวกครับ ตามหลายวันนะครับ แต่ก็จะมาดูเรื่อยๆครับ มาตรงนี้ครับมาเปิดคลิปกับเห็ดละโงกครับเห็นเห็ดละโงกเหลืองหนึ่งดอกครับ อ่าดอกแรกแหวกหมานเต็มตาพูนตาเด้อจ้ะ เห็ดละโงกช่วงนี้ก็ขึ้นอย่างเงี้ยครับทีละดอกสองดอกครับ ช่วงนี้ก็มีแต่เห็ดแป้งครับ เห็ดแป้งก็พอได้เก็บอยู่ครับ ตรงนี้เห็ดละโงกน้อยๆอีกหนึ่งดอกครับ ช่วงนี้ครับเห็นเห็ดปลวกขาวเขาเริ่มขึ้นครับเห็ดอื่นเขาก็จะไม่ค่อยขึ้นครับ จนกว่าเห็ดปลวกขาวเขาจะขึ้นเสร็จครับ เห็ดอย่างอื่นเขาก็จะเริ่มขึ้นอีกรอบหนึ่งครับช่วงนี้ใครเดินเจอก็เจอเห็ดปลวกเยอะไปเลยครับใครไม่เจอก็จะ เจอเห็ดทีละดอกสองดอกแบบนี้ครับ เจอไข่ละโงกตรงนี้สามสี่ดอกครับ จะว่าไปตรงนี้ก็เจอเห็ดละโงกให้เก็บเรื่อยๆอยู่นะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับผม ตรงนี้ครับมาดูเห็ดปวกไฟที่เก็บไว้เมื่อวานครับ ก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่มีใครมาเจอครับ ก็โอเคอยู่นะครับขึ้นมาใหม่อีก เยอะพอสมควรครับเมื่อวานมันยังเล็กเกินครับ วันนี้ก็พอดีแล้วครับ โอ้พอได้ต้มอยู่ครับตรงนี้ กำลังเป็นหัวกระสุนเลยครับ อามางัดกันครับ งัดตรงเยอะๆตรงนี้ก่อนเลยครับ โอ้ขายาวอยู่นะครับ อุ้ยหัวหลุดเลย ดอกกำลังสวยๆเลยครับ ทางนี้ด้วยครับ สามดอกสวยๆเลยครับตรงนี้ ตรงนี้อีกสามดอกครับ กระเด็นกระดอนนะครับ โอ้ตรงนี้ดอกใหญ่ๆเลยครับ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ ตรงนี้สองดอกครับ เกือบขึ้นราแล้ว ตรงนี้สามดอกครับสามหรือสี่นี่สี่ดอกครับ ดอกน้อยๆครับ โพนนี้ด้านหนึ่งผัดกะเพราอยู่ครับ กำลังพอดีผัดกะเพราเลยครับกำลังดอกหัวกระสุนเลยครับ โอ้เห็ดแป้งตัวนี้ก็เป็นตะเก็บอยู่ครับ ดูครับขาโพลนเลยตรงนี้ เดี๋ยวจะเลือกเอาอันที่แข็งๆนะครับ เพราะว่าเห็ดแป้งโดนฝนครับมันก็จะเละๆหน่อยบางที เอาที่บานทีหลังนะครับ นี่ครับเอาดอกสวยๆแบบนี้ครับ ตรงนี้ครับสองดอก อันนี้ก็จะทุลักทุเลนิดหนึ่งนะครับเข้าป่าคนเดียวครับผม อาจจะดูเงอะเงอะงะงะไม่เร็วช้าๆนิดนึงครับ ตัวนี้ไหวหรือเปล่า โอ้ไม่ไหวแล้วครับ อันนี้ต้องใช้ระบบสะสมนะครับเอาไปใส่ ด้วยกันครับอันนั้นนิดอันนี้หน่อยครับเห็ดรวมครับวันนี้ ในช่วงที่เห็ดซาครับก็เอาทุกอย่างครับในช่วงที่มีเห็ดก็ไม่ไม่มองเห็ดแป้งครับ ก็เป็นปกติครับไม่มีใครจะเก็บเห็ดได้เยอะทุกวันครับ เก็บได้น้อยก็ดูตามน้อยครับ เก็บได้มากก็รายงานใส่ลงไปตามความจริงครับ ไม่ใช่ว่าเก็บได้น้อยแล้วเอาภาพวันไหนมาใส่ให้ก็ไม่รู้ครับ อันนั้นก็ไม่เอาครับไม่ทำครับ ตรงนี้ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างด้วยครับเห็ดแป้ง โอ้ตรงนี้ได้กี่ดอกเนาะน่าจะได้ดอกเดียวนี่แหละครับ สองดอกกับทางนู้นครับ ที่ยังพอไหว ถ้าใครเอา ถ้าใครมาเอาเห็ดแป้งก็พอได้อยู่นะครับเนี่ย เยอะพอได้ต้มพอได้ แกงอยู่ครับ แต่ช่วงนี้ครับไม่มีเห็ดก็เนี่ยครับไม่ต้องใส่รวมกับเห็ดอื่นครับ ใส่แต่เขาคนเดียวก็ใส่ได้ครับ เห็ดก่อแดงครับตรงนี้หนึ่งดอก น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีครับตรงนี้เคยขึ้นเยอะมากครับเห็ดก่อแดง ใกล้ๆกันตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ โอ้เดี๋ยวโอ้ไม่ต้องตัดขาครับ เห็ดก่อแดงครับ อืม เห็ดผึ้งอะไรครับเนี่ย อ๋อเห็ดผึ้งแดงครับ เห็ดก่อแดงตรงนี้สามดอกครับ ยังได้ครับ ตรงนี้อีกสองครับ ก่อแดงครับ เอาไปป่นครับแซ่บๆเลยครับ โอ้เห็ดตะไคร้ตรงนี้ครับสวยๆเลยครับสองดอกครับ ดูครับ โอ้ยเกือบเกือบเสียแต่ไม่เสียครับ บานแล้วแต่ยังแข็งโป๊กครับ ตะไคร้ครับตรงนี้สองดอกครับ กำลังไข่ไข่น่ารักเลยครับ ละโงกเหลืองครับ คู่พี่น้องตรงนี้ครับ สองดอกครับ ดอกน้อยครับดอกน้อยหนึ่งดอก เห็ดละโงกหนึ่งดอกครับตรงนี้ มีไข่มันด้วยครับ ละโงกขาวครับ หมดอายุความเป็นเห็ดแล้วครับ โอ้ยังแข็งอยู่ครับ ยังได้อยู่ครับ สะสมไปก่อนครับช่วงนี้ สรุปยอดได้ยอดหมานของเราวันนี้นะครับ ก็ได้หนึ่งแกงใหญ่ๆอยู่ครับ เห็ดรวมครับ แล้วก็เห็ด เห็ดปลวกแดงอยู่ข้างล่างครับ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ